บทสรุปศึกสงครามทั้งฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้เพื่อต้องการปกครองแผ่นดินทั่วราชอาณาจักรเข้าด้วยกัน สวัสดีครับผม Mr.K สตูดิโอนะครับวันนี้ผมขอเสนอกับหนังเรื่องสามก๊กโจโฉแตกทัพเรือในภาคที่สองหนังในปี สองพันเก้า มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ หลังจากโจโฉได้ยกทัพจากตอนเหนือลงมาทางตอนใต้เพื่อไล่ล่าเล่าปี่ผู้ที่เป็นกบฏจนทำให้เกิดสงครามระหว่างแดนใต้และแดนเหนือเมื่อซุนกวนได้เข้าร่วมกับเล่าปี่เพื่อขับไล่โจโฉจากการถูกรุกรานการศึกในครั้งนั้นนำทัพโดยแม่ทัพใหญ่จิวยี่ได้วางแผนรบกับขงเบงให้ล่อลวงแม่ทัพหัวตุนและแม่ทัพบุญเทงแม่ทัพของโจโฉเข้ามาติดกับขบวนรบแปดทิศที่พวกจิวยี่ได้ตั้งทัพรอจนทำให้ศึกครั้งนั้นพวกแม่ทัพจิวยี่ได้รับชัยชนะแต่นั่นก็ใช่ว่าโจโฉจะทุ่มกำลังทั้งหมดไปในศึกครั้งนั้นมันเป็นแค่การประเมินค่าศึกเท่านั้นศึกที่แท้จริงกำลังจะมาถึงเรือใหญ่เล็กนับพันลำได้ตั้งค่ายตรงข้ามหน้าผาแดงรอแค่เวลาที่โจโฉจะบุกเท่านั้นศึกครั้งนี้อาจจะเป็นศึกตัดสินทั้งสองฝ่ายแม่ทัพใหญ่จิวยี่ต้องหาวิธีรับมือโจโฉให้ได้โจโฉที่ตอนนี้มั่นใจตัวเองอย่างมากที่จะชนะศึกครั้งนี้เพราะเขามีกำลังที่มากกว่าศัตรูหลายเท่าทหารของโจโฉมีมากมายจนไม่รู้ว่าใครเป็นใครทำให้สางเสียงได้อาสาตัวเองแอบปลอมตัวเข้าไปสอดแนมเป็นสายลับเพื่อจะส่งข่าวให้กับขงเบงที่ได้ร่วมมือกันสางเสียงจะเก็บข้อมูลทุกอย่างการตั้งค่ายของพวกมันทิศทางการลอยลำของเรือรบและสิ่งที่ตอนนี้ทหารโจโฉกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนักนั่นก็คือโรคระบาดที่มันแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วแม่ทัพของโจโฉคิดว่ากองทัพของจิวยี่มีน้อยพวกจิวยี่ต้องใช้วิธีรบแบบกองโจรแน่นอนแต่โจโฉกลับคิดว่าจิวยี่ชนะศึกในครั้งก่อนคงมั่นใจตัวเองเป็นอย่างมากต่อไปพวกจิวยี่จะต้องบุกเผชิญหน้าโจโฉแบบไม่กลัวแน่การจะชนะศึกทางน้ำในครั้งนี้ได้มันขึ้นอยู่กับแม่ทัพซัวหมอและแม่ทัพเตียวอุนและโจโฉยังชอบดูกีฬาฉูจู้อย่างมากมีคนหนึ่งที่โจโฉเห็นว่าเล่นดีเป็นอย่างมากเขามีชื่อว่าพลทหารสุนจูเจ้าเล่นฉูจู้ได้ยอดเยี่ยมแถมยังเป็นทหารที่เก่งกาจนับจากวันนี้เป็นต้นไปให้เจ้าเป็นผู้บัญชาการกองพันส่วนสางเสียงที่กำลังจะส่งข่าวให้กับขงเบงก็ได้บังเอิญเจอกับสุนชูเขากลับรู้สึกถูกชะตากับสางเสียนเป็นเหมือนน้องชายคนหนึ่งและนั่นทำให้ทั้งคู่สนิทกันมากขึ้นโจโฉเริ่มกังวลใจในการระบาดของโรคที่กำลังทำให้ทหารต่างอ่อนแอลงไปเรื่อยๆหมอจึงบอกว่าเพราะไม่ชินสภาพแวดล้อมทำให้ทหารล้มป่วยพวกเขาไม่สบายเพราะกำศึกยาวนานทำให้เสียภูมิคุ้มกันในร่างกายไข้รากสาดน้อยและแพทย์ได้รวดเร็วขึ้นการรักษาน่าจะทำได้แต่คงไม่หายในชั่วข้ามคืนแน่ส่วนคนที่ตายไปแล้วตอนนี้ร่วมร้อยกว่าคนแล้วอีก สองสาม วันคงควบคุมไม่ได้แน่ทางเดียวที่จะหยุดโรคระบาดได้นั่นก็คือเผาเท่านั้นแต่โจโฉเขากลับมีแผนการจะใช้ศพพวกนี้ให้เป็นประโยชน์แก่การศึกส่วนทางด้านของเบงเขาได้ข่าวจากสร้างเสียนแล้วตอนนี้เกิดโรคระบาดในกองทัพโจโฉภูมิอากาศทำให้ทัพของโจโฉอ่อนล้าลงไปอย่างมากจนไม่อาจจะควบคุมได้เทียนเทาและเตี่ยวหุ่นแนะนำให้โจมตีพวกมันตอนที่มันกำลังอ่อนแอแบบนี้ ถึงกำลังพลของพวกโจโฉยังอ่อนแอแต่กำลังเรือรบยังแข็งแกร่งอย่างมากจิวยี่ไม่ต้องการบุกในตอนนี้ศึกครั้งนี้คือศึกแห่งศักดิ์ศรีแม้ยามศึกก็ต้องมีความยุติธรรมจิวยี่จึงไม่ลงมือในตอนนี้ส่วนโจโฉเขากลับมีแผนจะใช้ศพทหารของตัวเองที่ติดโรคระบาดนำศพขึ้นบนเรือแล้วปล่อยให้ลอยไปตามน้ำไปยังฝั่งของผาแดงนั่นคือความโหดเหี้ยมของโจโฉทหารของจิวยี่ได้เห็นศพศัตรูลอยเข้ามาทหารจึงลากเรือเข้ามายังฝั่งโดยไม่รู้เลยว่าศพพวกนี้คือศพที่มีโรคระบาดจะทำให้ตัวเองติดเชื้อได้ขงเบ้งจึงรีบสั่งให้ทุกคนหยุดให้ออกจากห่างศพและสั่งกักบริเวณคนที่โดนศพพวกนี้เพื่อรอดูอาการโจโฉพวกมันคิดทำลายขวัญกำลังใจพวกเขาจิวยี่จึงให้จัดการศพพวกนี้เผาศพพวกนี้เพื่อป้องกันเชื้อโรคไม่แพร่ระบาดออกไปพวกจิวยี่ต้องมาเผาศพศัตรูของตนเพื่อให้พวกเขาไปยังที่ชอบส่วนโจโฉเขากลับมีความสุขที่ทำให้ศัตรูเสียขวัญกำลังใจจากศพทหารของตนเองและนั่นคือจุดเริ่มต้นทำให้โรคระบาดแพร่กระจายในกองทัพจิวยี่รวมถึงกองทัพของเล่าปี่เช่นกันพวกเขาพยายามรักษาเท่าไหร่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งโรคนี้ได้ทำให้เล่าปี่ได้ตัดสินใจพาทหารของตนหนีศึกครั้งนี้กองทัพของเล่าปี่ก็ยิ่งมีน้อยถ้าเขาสูญเสียไปทั้งหมดก็คงไม่เหลืออะไรแล้วเขาจึงต้องหนีไปตั้งหลักและปล่อยให้ฝ่ายใต้สู้เพียงลำพังทุกคนต่างตกใจในการตัดสินใจในครั้งนี้ของเล่าปี่แม้ทัพใหญ่จิวยี่ไม่ได้ห้ามพวกเล่าปี่มันอาจจะเป็นจริงที่ต้องรักษาตัวเองก่อนก่อนที่จะไปรักษาคนอื่นและเล่าปี่พร้อมกองทัพกับขุนพลของเขาจึงต้องจากลาแต่ขงเบงไม่อาจจะละทิ้งหน้าที่นี้ได้เขาจึงขอสู้ศึกอยู่ที่นี่จนกว่าสงครามนี้จะจบ ส่วนทางด้านโจโฉได้ข่าวแล้วว่าเล่าปี่ได้หนีไปแล้วทิ้งให้ซุนกวนสู้ศึกกับโจโฉโจโฉรู้สึกภูมิใจที่สามารถทำให้ข้าศึกเกิดความวุ่นวายในกองทัพศัตรูได้โจโฉจึงเข้าไปหาแม่ทัพซัวมอที่ตอนนี้กำลังเตรียมทัพเรือแม่ทัพซัวมอได้ใช้โซ่เหล็กผูกกองเรือเอาไว้เพื่อไม่ให้เรือแตกขบวนส่วนการแยกเรือนั้นเพียงปลดห่วงโซ่เรือก็จะแยกจากกันได้แล้วจากนั้นทัพเรือจะจัดขบวนขนาบทั้งสองข้างพร้อมออกรบทันทีโจโฉภูมิใจในการรบของแม่ทัพซัวมอเป็นอย่างมากเขาเป็นความหวังเดียวในการศึกทางน้ำโจโฉจึงสั่งให้ขุนนางที่มีชื่อว่าเจียวการไปสืบแผนการของจิวยี่หาข้อมูลให้กับโจโฉเจียวการเป็นคนฝ่ายใต้ที่ยอมจำนนต่อโจโฉและยังเป็นเพื่อนที่เติบโตมากับจิวยี่อีกด้วยโจโฉอยากจะให้เขาไปพูดให้จิวยี่ยอมจำนนต่อโจโฉเจียวการรับคำสั่งจากโจโฉเขาจะทำให้ได้ส่วนทางด้านซุนกวนที่ตอนนี้ไม่เหลือทัพของเล่าปี่เป็นพันธมิตรอีกต่อไปแล้วโจโฉมีกำลังนับแสนนายพวกเขามีทหารแค่สามหมื่นนายเท่านั้นกำลังพลน้อยกว่าโจโฉหลายเท่าแต่ซุนกวนก็ไม่ยอมแพ้ศึกครั้งนี้จะเป็นศึกชี้ชะตาของง่อกกจิวยี่จึงถามเทียนเทาไปว่าพวกเขามีลูกธนูเท่าไหร่เทียนเทาจึงตอบว่าตอนนี้พวกเขามีประมาณ ห้าหมื่น ดอกและเล่าปี่ออกไปด้วย สี่หมื่น ดอกจิวยี่มองว่าถ้าไม่มีลูกธนูพวกเขาไม่มีทางสู้ศึกครั้งนี้ได้ขงเบงจึงขอจัดการเรื่องนี้ให้เองจิวยี่ต้องการประมาณแสนดอกในการรบในครั้งนี้ขงเบงมั่นใจว่าเขาจะหาลูกธนูนับแสนดอกได้ภายในสามวันแต่ถ้าเขาทำไม่ได้ขงเบงให้ตัดหัวของเขาได้เลยส่วนจิวยี่เขาก็มีแผนการเหมือนกันเขาจะกำจัดแม่ทัพซัวมอและแม่ทัพเตี่ยวอุ่นถ้าเขาทำไม่ได้จิวยี่ก็ยอมให้ตัดหัวเหมือนกัน การแข่งขันของสองคนในครั้งนี้เดิมพันด้วยชีวิตขงเบงเริ่มแผนการของตัวเองเขาเก่งในการคาดเดาสภาพอากาศอย่างมากจนวันที่สามเป็นวันสุดท้ายแล้วขงเบงมั่นใจว่าวันนี้หมอกต้องลงเพราะนั่นคือแผนการของขงเบงใช้หมอกเพื่ออำพรางตัวเองส่วนเจียวก้านก็ได้เข้ามาหาจิวยี่เป็นสหายเก่าที่เขาต้อนรับเจียวก้านเป็นอย่างดีเจียวก้านพยายามพูดให้จิวยี่ยอมจำนนต่อโจโฉแต่จิวยี่ก็ปฏิเสธที่จะทำตามคำขอถึงพวกเขาจะมีกำลังพลที่น้อยกว่าแต่ก็จะสู้จนคนสุดท้าย ขณะที่จิวยี่ล่ำดาบให้เจียวก้านดูนั้นเขากลับทำจดหมายตกทำให้เจียวก้านสงสัยแล้วว่าจดหมายฉบับนี้เป็นของใครกันแน่แล้วข้างในเขียนว่าอะไรแต่จิวยี่ก็เห็นซะก่อนเขาจึงเก็บเข้าไปในเสื้อของตัวเอง จนนายทหารเข้ามาแจ้งจิวยี่มีเรื่องสำคัญที่จิวยี่ต้องรู้ทั้งสองคนจึงไปคุยกันเกี่ยวการที่สงสัยก็ตามไปแอบฟังเขาได้ยินมาว่าข้ารู้ว่าเรามีลูกธนูไม่พอหากขงเบ้งหาเพิ่มให้ไม่ได้ข้าจะตัดหัวเขาซะบางทีสหายที่รออีกฝั่งอาจจะช่วยได้ลูกธนูแสนดอกแต่พวกเขาก็มีภารกิจที่สำคัญกว่าแม่ทัพซัวหมอและแม่ทัพเตี่ยวอุ่นแจ้งมาว่าตอนนี้นำศีรษะโจโฉมาให้ไม่ได้และนี่คือสารจากแม่ทัพทั้งสองคนทำให้เกี่ยวการเริ่มเข้าใจแล้วว่าจิวยี่ได้ส่งไส้ศึกเข้าไปยังทัพของโจโฉและคนคนนั้นก็คือซัวมอและเตี่ยวอุ่นแต่จะนำหลักฐานนี้ไปให้โจโฉได้ยังไงสารที่ทั้งคู่เขียนมาให้จิวยี่อยู่ในเสื้อของจิวยี่และแล้วเกี่ยวการก็ได้สารนั้นมาจริงๆในสารนี้เขียนไว้ว่าที่เรายอมจำนนต่อโจโฉไม่ได้หวังผลตอบแทนอย่างใดแต่เพราะพวกเขาไม่มีทางเลือกกองทหารชาวเหนือติดกับอยู่ในค่ายอีกไม่ช้าจะต้องส่งศีรษะของโจโฉไปให้ เกี่ยวการจึงรีบเอาข่าวนี้ไปแจ้งให้กับโจโฉได้รู้ ส่วนขงเบงได้นำเรือยี่สิบลำมุ่งหน้าหาศัตรูพวกเขาอำพรางด้วยหมอกที่แทบมองไม่เห็นอะไรเลยจนกองทัพเรือของขงเบงใกล้เรือของแม่ทัพซัวมอขงเบงเขาจึงสั่งให้หยุดเรือรอเวลากองรบของแม่ทัพซัวมอบอกให้ทหารทุกคนเตรียมความพร้อมธนูมากมายพร้อมยิงเข้าข้าศึกส่วนโจโฉได้เห็นสารของแม่ทัพซัวมอและแม่ทัพเตียวอุ่นแล้วเขาไม่อยากจะเชื่อว่าสองแม่ทัพคนนี้จะเป็นไส้ศึกได้โจโฉมองว่ามันเป็นแค่แผนการที่จะทำให้พวกเขาแตกคอกันเจียวการยังบอกอีกว่าสายลับอีกฝั่งจะส่งลูกธนูนับแสนดอกไปให้ส่วนขงเบงก็เปิดฉากสั่งให้ยิงธนูเข้าหาศัตรูแต่ก็ไม่ถึงทหารของซัวมอและซัวมอก็สั่งให้ยิงธนูเข้าข้าศึกในหมอกหนาที่ไม่อาจจะมองเห็นศัตรูได้ลูกธนูนับหมื่นดอกถูกยิงเข้าไปหาเรือของขงเบงก็สั่งให้ยิงเข้าไปอีกและนี่ก็คือวิธีการหาลูกธนูของขงเบงและมันก็ได้ผลจริงๆส่วนโจโฉจากคำพูดของเจียวการเขากลับเริ่มลังเลใจแล้วหรือเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงโจโฉจึงเอาสารยอมจำนนของทั้งสองแม่ทัพมาเปรียบเทียบลายมือจากสารของจิวยี่และนี่คือลายมือเดียวกันและมันต้องใช่แน่ๆซัวมอและเตียวอุ่นเป็นสายลับของจิวยี่ หลังจากขงเบงได้ลูกธนูมากพอแล้วเขาจึงสั่งให้ทหารล่องเรือกลับซัวมอและเตียวอุ่นรู้สึกดีใจที่สามารถขับไล่ศัตรูหนีไปได้ทั้งคู่ได้เข้าถึงฝั่งและได้เจอกับโจโฉที่ยืนรอพวกเขาอยู่ชัยชนะเพียงน้อยนิดไม่เห็นต้องต้อนรับใหญ่โตขนาดนี้โจโฉจึงถามไปว่าข้าศึกส่งทหารมากี่นายซัวมอจึงบอกว่าหมอกลงหนามากยากที่จะมองเห็นพวกเขาจึงยิงธนูไปประมาณแสนดอกแล้วมันก็ถอยทัพกลับไป ทุกอย่างเป็นไปตามที่โจโฉได้ยินมาและพวกเขาก็ได้เห็นเรือลำเล็กของศัตรูลอยเข้ามาพร้อมลูกธนูอีกมากมายเขาก็ยิ่งมั่นใจว่าสองแม่ทัพเป็นสายลับให้กับจิวยี่และสารนี้ก็ชัดเจนเหมือนกันทั้งสองแม่ทัพก็พยายามปฏิเสธพวกเขาไม่เคยคิดเช่นนั้นเลยโจโฉไม่ชอบคนโกหกไม่ชอบคนหักหลังเขาจึงสั่งทหารประหารสองแม่ทัพทันทีแต่แม่ทัพของโจโฉก็เข้ามาห้ามโจโฉให้เขาตัดสินใจใหม่ถ้าประหารพวกเขาทั้งคู่แล้วใครจะนำทัพเรือของพวกเราแต่ก็ไม่ทันการแล้วสองแม่ทัพถูกตัดหัวไปแล้วทั้งสองแม่ทัพคือความหวังในการสู้ทางน้ำและโจโฉก็เริ่มคิดขึ้นมาได้แล้วว่านี่อาจจะเป็นแผนการให้เขาประหารแม่ทัพฝีมือดีที่สุดไปเขากำลังถูกจิวยี่หลอกเอาแล้ว ส่วนขงเบ้งเขาได้ลูกธนูมาทั้งหมด หนึ่งแสนสองร้อย ดอกและได้ข่าวมาแล้วว่าแม่ทัพสัวหมอและแม่ทัพเตียวอุ่นถูกโจโฉสั่งตัดหัวไปแล้วและนี่คือแผนการของทั้งคู่จิวยี่และขงเบ้งแผนการที่กำจัดแม่ทัพทั้งสองและยังได้ลูกธนูเพิ่มอีกเป็นแสนดอก โจโฉทำตัวเหมือนปกติทั่วไปทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเลี้ยงฉลองให้กับเกียวการที่เขาทำหน้าที่ได้สำเร็จขอดื่มเพื่อความสำเร็จแต่นั่นมันไม่ใช่ที่เกียวการคิดที่ดื่มเข้าไปมันกลับเป็นยาพิษโจโฉไม่ต้องการคนที่ทำงานพลาดแบบนี้ทำเหมือนกับเขาเป็นคนโง่ที่เจ้าโง่มันเรื่องเล็กแต่เจ้าเอาความโง่มาแปะเปื้อนข้านั่นคือเรื่องใหญ่ของข้าโจโฉจึงสั่งการให้แม่ทัพทุกคนเตรียมความพร้อมพวกเขาจะบุกผาแดงในอีกสองวันทัพของโจโฉเริ่มเตรียมกองทัพพร้อมบุกเต็มอัตราศึกแต่โจโฉก็ต้องกังวลอีกเรื่องโรคระบาดตอนนี้ยังไม่สามารถหยุดยั้งมันได้ทหารติดเชื้อมากขึ้นทั้งป่วยและล้มตายไปหลายคนหมอจึงแนะนำให้เลื่อนการบุกออกไปก่อนตอนนี้ทหารของพวกเขาไม่พร้อมในการออกรบแต่โจโฉก็กลับไม่คิดอย่างนั้นทหารพวกนี้พร้อมตายเพื่อเขาโจโฉจึงบอกให้ทุกคนจับดาบขึ้นมาสู้ศึกครั้งนี้จะเป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ทุกคนมีกินมีใช้ไปตลอดชีวิตทำให้คนป่วยที่ติดเชื้อต้องลุกขึ้นมาจับดาบสู้เพื่อโจโฉ ส่วนทางด้านพวกขงเบงพวกเขากำลังวางแผนรบจะจัดการขบวนรบเข้าจู่โจมพวกมันยังไงดีจนซางเสียงได้กลับมาเธอมีแผนที่ค่ายของพวกโจโฉแผนที่ที่เธอเขียนเอาไว้ที่ผ้าขนาดใหญ่เธออธิบายแต่ละจุดให้กับทุกคนได้ฟังกันหอคอยที่อยู่ตรงนี้เป็นฐานบัญชาการของโจโฉมีกองร้อยที่เก่งกาจที่สุดคุ้มครองอยู่ตรงนี้เป็นโรงทหารฝั่งซ้ายและขวามีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาภูเขาด้านหลังคือจุดอ่อนที่สุดเปรียบเหมือนพยัคฆ์ที่จ้องไปข้างหน้าแต่ลืมมองหางของตัวเองทหารหนึ่งในสามประจำการบนเรือรบพร้อมโจมตีได้ตลอดเวลาเรือรบคอยนำฝูงเรือลำเล็กกว่าเรือขนส่งจะอยู่ตรงกลางขบวนเป็นการจัดทัพเรือแบบเชื่อมสลักเรือทุกลำพร้อมจะโจมตีหรือป้องกันทั้งหมดนี้คือแผนที่ตั้งค่ายของโจโฉส่วนโจโฉกำลังคิดเหมือนกันว่าศัตรูจะโจมตีพวกเขาแบบไหนได้บ้างโจโฉจึงคิดขึ้นมาได้ว่าพวกจิวยี่ต้องโจมตีพวกเขาด้วยไฟแน่แต่น่าเสียดายที่คงไม่ได้ผลนี่ลมพายัพกำลังจะพัดมาหากพวกมันใช้ไฟโจมตีต้องสู้กับลมสุดท้ายแล้วไฟก็จะเผาพวกมันเองโจโฉจึงคิดขึ้นมาได้ว่าพวกเขาจะใช้ไฟในการโจมตีลมจะช่วยให้พวกเขาเผาพวกจิวยี่ได้โจโฉจึงสั่งให้ขนหินกำมะถันขึ้นเรือแล้วพอพรุ่งนี้พวกเขาจะเผาผาแดงให้ราบเป็นหน้ากอง ส่วนทางด้านซุนกวนจากแผนที่ของซางเสียงที่วาดมานี่จะเป็นการเตรียมทัพเรือของโจโฉโจโฉเตรียมกระบวนทัพสับเสร็จแล้วศึกในคืนนี้อาจจะเป็นนัดชี้ชะตาของพวกเขาเป็นศึกชี้เป็นชี้ตายแต่ไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะจะสู้ด้วยทุกสิ่งที่มีส่วนเส้นที่เชื่อมระหว่างลำเรือโจโฉจะใช้ห่วงโซ่โยงลำเรือเอาไว้ด้วยกันเพื่อให้กองเรือมีความมั่นคงทหารคนเหนือจะได้ไม่ต้องเมาเรือจิวยี่เริ่มคิดแผนการออกมาได้แล้วสิ่งที่พวกเขาจะใช้โจมตีนั่นก็คือไฟ โจโฉตั้งค่ายในทำเลที่ไม่ดีนักมันเหมือนกับโค้งเบ็ดทำให้ถ้าจะถอยก็ถอยยากพวกเขาจะใช้ไฟพอได้เปรียบในแง่ของภูมิประเทศถ้าเผากองเรือที่อยู่ด้านหน้าได้พวกมันก็จะติดกับและอ่อนแรงหมดพิษสงไปเองเทียนเถาจึงอาสานำเรือไฟเข้าจัดการพวกมันเองเขาขอเรือไฟสักสิบลำสองลำเอาไว้โจมตีกองเรือขนาบซ้ายและขวาแปดลำที่เหลือโจมตีกองเรือที่อัดอยู่ตรงกลางเผาเปิดช่องโหว่จากนั้นก็ตามจ่อไปติดๆแล้วจู่โจมต่อให้พวกมันจะมีมากแค่ไหนพวกเขาก็มีสิทธิ์บดขยี้พวกมันได้เรื่องใช้ไฟนั้นมันอาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าลมไม่เต็มใจให้กับพวกเขาไฟพวกนี้ก็จะเผาพวกเขาซะเองจิวยี่ก็เริ่มไม่มั่นใจในแผนการนี้แล้วตอนนี้ลมเป็นประโยชน์ให้กับโจโฉและโจโฉก็ต้องใช้ไฟอย่างแน่นอนขงเบ้งผู้เก่งกาจในการพยากรณ์อากาศเริ่มดูสภาพอากาศที่ตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนแปลงเมฆดำทางทิศบุรพากำลังเคลื่อนตัวเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์มันดูเป็นเรื่องที่ไม่ปกติกระแสลมกำลังเปลี่ยนทิศทางที่อากาศไม่หนาวนักหากมีเมฆบังมาบดบังดวงอาทิตย์ตลอดริมแม่น้ำแยงชีจะมีลมนอกฤดูพัดเข้ามาเสมอเป็นลมอาคเนย์ที่เป็นลมอุ่นมันจะพัดจากทิศอาคเนย์ไปยังทิศพายัพคนที่รู้เรื่องนี้อีกคนนั่นก็คือแม่ทัพสัวมอที่ตอนนี้ถูกโจโฉสั่งประหารชีวิตไปแล้วส่วนลมจะเปลี่ยนทิศทางนั้นก็น่าจะเป็นคืนนี้ก็ไม่พรุ่งนี้เช้าส่วนกวนไม่ต้องการพลาดศึกครั้งนี้ถ้าขงเบ้งทำนายได้แม่นยำตามนั้นจริงจะดีต่อกองทัพของพวกเขาเป็นอย่างมากแต่หากทวงโจโฉให้โจมตีล่าช้าได้จึงจะมีโอกาสชนะจากคำพูดของซุนกวนทำให้เสี่ยวเกียวภรรยาของแม่ทัพจิวยี่ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อชัยชนะครั้งนี้จากความหวังที่อาจจะชนะศึกครั้งนี้ได้พวกเขาจึงรีบเตรียมทำลูกไฟและจะใช้น้ำมันป่าเข้ามาเป็นเชื้อเพลิงของลูกไฟพร้อมทำระเบิดเพื่อพังประตูของข้าศึกจนมีคนดูแลเสี่ยวเกี้ยวเข้ามาบอกกับจิวยี่ว่าเสี่ยวเกี้ยวเธอหายตัวไปแล้วเสี่ยวเกี้ยวเธอตัดสินใจไปยังค่ายของโจโฉเธอไปในครั้งนี้เพื่อถ่วงเวลาให้กับโจโฉไม่ออกศึกเร็วจนเกินไปเธอจะถ่วงเวลาจนลมเปลี่ยนทิศทำให้พวกเขาได้เปรียบในการรบเธอขอทำหน้าที่นี้เพื่อสามีของเธออย่างจิวยี่สักครั้งและการศึกครั้งนี้ก็ต้องดำเนินต่อไปพวกเขาไม่มีเวลาเหลือแล้วและก็หวังว่าเสี่ยวเกี้ยวจะทำได้สำเร็จส่วนทางด้านโจโฉก็ได้เจอกับเสี่ยวเกี้ยวหญิงที่เขาหลงรักมาตั้งนานวันนี้เธอมาหาถึงที่ค่ายและโจโฉก็คิดว่าเธอมายอมจำนนต่อเขาโจโฉได้คุยกับเธอเพียงสองคนตอนนี้โจโฉไม่คิดถึงการออกศึกเลยหลงไหลแต่เสี่ยวเกี้ยวที่เธอมาที่นี่เธอเป็นคนตัดสินใจมาเองไม่มีใครส่งเธอมาเธอมาขอร้องให้โจโฉถอยทัพกลับไปยังไงโจโฉก็ชนะอยู่แล้วจะลบให้คนต้องมาตายเพื่ออะไรแต่โจโฉก็ไม่ยอมนอกจากจะให้จิวยี่มาคุกเข่าต่อหน้าโจโฉเท่านั้น ส่วนทัพเรือของจิวยี่ได้จัดทัพเตรียมพร้อมรบเหลือแค่รอเวลาลมเปลี่ยนทิศเท่านั้นและทัพเรือของโจโฉก็เช่นกันทัพของเขาเตรียมพร้อมรบเสี่ยวเจียวจึงต้องหาวิธีถ่วงเวลาให้ได้มากที่สุดโจโฉเป็นคนที่ชอบดื่มชาเอามากๆและชาที่เขาชอบมากที่สุดนั่นก็คือชาจากฝีมือการชงของเสี่ยวเกียวเสี่ยวเกียวจึงต้องใช้วิธีนี้ในการถ่วงเวลาโจโฉและเขาก็สนใจการชงชาของเธอทำให้เหล่าทหารแม่ทัพต้องรอคำสั่งของโจโฉเพียงคนเดียวเท่านั้นเสี่ยวเจียวเขาพยายามสังเกตทิศทางของลมตลอดเวลาและทำให้โจโฉสนใจเธอไม่ให้คิดถึงทิศทางลมที่จะเปลี่ยนไปและแล้วเวลานั้นก็มาถึงลมได้เปลี่ยนทิศตามที่ขงเบงคาดการเอาไว้ทั้งหมดและนี่คือโอกาสของกองทัพของจิวยี่แล้วจิวยี่จึงให้เริ่มปฏิบัติการ พอถึงช่วงยามสามเรือไฟสิบลำจะบุกเข้าโจมตีทัพเรือของโจโฉเผาทะลุผ่านทัพหน้าเมื่อทัพเรือแตกจะมีทัพทางบกเข้ามาสนับสนุนนั่นก็คือทัพของเล่าปี่นั่นเองและนี่คือแผนการลวงข้าศึกให้พวกมันตายใจคิดว่าเล่าปี่และซุนกวนแตกคอกันและมันก็ทำให้โจโฉเชื่อจริงๆ ขุนพลจูลงจะเข้าตีประตูทางทิศตะวันออกเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของพวกมันส่วนเล่าปี่กวนอูและเตียวหุยจะเข้าโจมตีทิศตะวันตกจะเข้าโจมตีประตูทิศตะวันตกไปล้อมค่ายของพวกมันจิวยี่จึงสั่งปล่อยเรือไฟทันทีส่วนโจโฉก็เริ่มตกใจกับลมที่ได้เปลี่ยนทิศไปแล้วและกองเรือของจิวยี่ก็กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ทหารของโจโฉจึงต้องรีบแยกเรือแต่การแยกเรือนั้นมันไม่ได้ทำได้เร็วขนาดนั้นและนั่นทำให้เรือไฟของจิวยี่พุ่งชนขบวนเรือทัพหน้าของโจโฉอย่างจังการโจมตีทั้งขนาบด้านหน้าทั้งระเบิดและลูกไฟทัพเรือโจโฉถูกเล่นงานอย่างหนักไฟและลมทำให้ลุกลามอย่างรวดเร็วแถมโจโฉได้สั่งให้เอากำมะถันขึ้นไปบนเรืออีกด้วยมันก็ยิ่งเกิดระเบิดรุนแรงขึ้นไปอีกทัพด้านหน้าถูกไฟเผาอย่างหนักส่วนกองเรือด้านหลังก็ไม่อาจจะไปไหนได้รอโดนเปลวไฟเขาเล่นงานเท่านั้นเรือรบของจิวยี่และซุนกวนแล่นเรือผ่านกองทัพเรือของโจโฉมุ่งหน้าเข้าหาศัตรูส่วนทัพบกของเล่าปี่เขาก็ได้สั่งการบุกโจมตีด้านหลังของค่ายโจโฉเล่นงานทัพของพวกมันทุกทิศทุกทางทัพของจิวยี่บุกเข้ากำแพงค่ายแต่ก็ต้องเจออุปสรรคจากพลธนูของโจโฉพวกมันเข้าเล่นงานอย่างหนักทำให้ทำลายกำแพงเมืองนี้พวกเขาอาจจะต้องเสียกำลังพลไปมากกว่านี้แน่ส่วนกองทัพของเล่าปี่พวกเขาก็ได้เข้ามาในค่ายของโจโฉได้แล้วโจโฉได้รับแจ้งจากแม่ทัพว่าทัพของเล่าปี่บุกโจมตีพวกเขาจากด้านหลังของค่ายเขารู้ทันทีทั้งหมดนี้เขาโดนหลอกว่าเล่าปี่ได้หนีไปแล้วส่วนทางด้านจิวยี่ที่บุกด้านหน้าตอนนี้พวกเขาไม่สามารถฝ่ากำแพงพวกมันไปได้ต้องทำลายกำแพงนี้ให้ได้ก่อนที่จะเสียคนไปมากกว่านี้แม่ทัพเหลียงเขาจึงขอจัดการเรื่องนี้เองและสิ่งที่แม่ทัพเหลียงทำนั้นก็คือการเสียสละของตัวเองวิ่งถือระเบิดเข้าหากำแพงจนเขาสามารถทำลายกำแพงไปได้แต่ก็ต้องเสียแม่ทัพเหลียงไปด้วยทัพของจิวยี่จึงรีบบุกเข้าไปในค่ายของโจโฉแต่ก็ต้องเจอทหารที่คอยปกป้องโจโฉเป็นทัพที่มีฝีมือดีที่สุดทัพมาวิ่งเข้าโจมตีและจิวยี่ก็จัดการด้วยระเบิดเผาพวกมันเป็นจุนตอนนี้ทัพเรือของโจโฉถูกเผาจนหมดแล้วและเปลวไฟกำลังไล่ตามทัพจิวยี่มาติดๆพวกเขาจึงตั้งโล่ป้องกันและบุกเข้าไปยังที่พักสุดท้ายของโจโฉ ทหารม้าของโจโฉเข้าเล่นงานพวกเขา จิวยี่จึงสั่งให้เข้าโจมตีขุนพลทั้งสามของเล่าปี่เข้าเล่นงานศัตรูฆ่าพวกมันไม่มีการปราณี แม่ทัพของโจโฉรู้สึกโกรธอย่างมากที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ทั้งหมดเป็นเพราะเสี่ยวเกี้ยวภรรยาจิวยี่ทำให้พวกเขาต้องแพ้ศึกแม่ทัพจึงจะเข้าไปจัดการเสี่ยวเกี้ยว จิวยี่ซุนกวนและจูลงพยายามบุกเพื่อตามหาโจโฉและช่วยเสี่ยวเกี้ยวหาตัวเธอให้เจอแต่ก็ไม่ทันการแล้วแม่ทัพของโจโฉถึงตัวเธอก่อนแล้วและจับตัวเธอเอาไว้ส่วนจิวยี่ก็ได้บุกเข้าไปยังตำหนักของโจโฉและก็ได้เผชิญหน้ากับโจโฉไม่นึกไม่ฝันว่าข้าจะแพ้กับแค่ลมวูบเดียวและต้องมาแพ้กับน้ำชาแค่จอกเดียวเท่านั้นขุนพลของเล่าปี่และซุนกวนพร้อมจะเข้าช่วยจิวยี่ เสี่ยวเกียวเธอถูกจับและโจโฉก็สั่งให้จิวยี่วางดาบลงจูล่งเห็นอย่างนั้นจึงรีบเข้าไปช่วยเสี่ยวเกียวซุนกวนจึงจัดการยิงธนูเข้าหาโจโฉแต่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าโจโฉและจิวยี่ก็สามารถช่วยเสี่ยวเกี้ยวเอาไว้ได้ทัน สงครามในครั้งนี้โจโฉแพ้อย่างราบคาบทหารของโจโฉล้มตายกันหมดเหลือก็แค่แม่ทัพคอยติดตามโจโฉไม่กี่คนจิวยี่ไม่ต้องการฆ่าโจโฉกลับไปในที่ของเจ้าที่ที่เจ้าจากมาโจโฉไม่เคยแพ้ใครมาก่อนและนี่เป็นการแพ้ครั้งแรกที่เขาพ่ายแพ้จนไม่เหลืออะไรเลยทั้งกองทัพเรือและทหารก็ไม่มีเหลือกองทัพของจิวยี่และเล่าปี่ถึงจะมีคนที่น้อยกว่าก็สามารถชนะศึกครั้งนี้ได้ขอแค่มีกลยุทธ์ที่ดีวางแผนอย่างรัดกุมเท่านี้คนนับหมื่นก็สามารถจัดการคนนับแสนได้ตอนนี้เล่าปี่และซุนกวนเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันแต่อนาคตพวกเขาอาจจะเป็นศัตรูกันก็ได้ขงเบ้งกุนซือนักวางแผนรบที่เก่งกาจอาจจะต้องเจอกับจิวยี่แม่ทัพใหญ่ของตอนใต้ในศึกสงครามครั้งใดครั้งหนึ่งและนั่นคืออนาคตที่ไม่อาจคาดเดาได้และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับบทสรุปกับหนังเรื่องโจโฉแตกทัพเรือภาคที่สองหนังในปี สองพันเก้า ครับสำหรับใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ